วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมาลองของใหม่เป็นคุชชั่นจาก Maybelline ค่ะคุณ หรูหราหมาเห่าเด้สีเดียวกับผิวเจ๊เลยอะหนึ่งปั๊มเจ๊ใช้ได้ครึ่งหน้ามันเซ็ตตัวเร็วมาก สภาพ สภาพ <laughs> หลังจากแต่งหน้าแล้วสวยเลยเชียว สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมาลองของใหม่จ้าเป็นคุชชั่นจาก Maybelline ค่ะคุณ ซึ่งตัวนี้มีคนดูใน YouTube แนะนำมาบอกว่าเจ๊ Fit Me ออกคุชชั่นใหม่แล้วนะ ไม่ลองหน่อยเหรอ เจ๊ก็เลยแบบ เฮ้ย จริงดิ นี่ไม่ได้ตามข่าวอะไรเลยนะคะ ก็เลยไปสอยมานะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Oil Control Cushion นะจ๊ะ ออกมา สามเฉดสีด้วยกันก็คือ หนึ่งสองศูนย์สำหรับผิวขาวโทนชมพู หนึ่งสองแปดสำหรับผิวขาวโทนเหลือง แล้วก็ที่เจ๊ใช้อยู่วันนี้นะคะ ก็คือ สองสองศูนย์สำหรับผิวสองสีนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่ตลับเขาว้าคือที่เห็นเจ๊มีความตื่นเต้นกับเขาเนี่ยเพราะว่าเจ๊ไม่เคยใช้คุชชั่นของ Maybelline เลยนะคะคุณ เปิดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ โอ้หรูหราหมาเห่าเด้เจ๊ซื้อจาก Lazada นะทุกคนโอ้ยเฮ้ยพับเขานุ่มมากอะดูข้างในหน่อยเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่คือข้างในแล้วก็ต้องแกะจากตรงนี้ทุกคนนี่เหมือนเราซื้อมาแล้วเราแกะไปด้วยกันเลยนะ โอ้ยกล่องสวย ดีไซน์ดี และพับโคตรนุ่มเลย เดี๋ยวเจ๊ขออ่านคำเคลมของเขาก่อนนะ จะได้ทำทดสอบถูกว่าเขาเคลมอะไรมาบ้างนะจ๊ะ ขออ่านไปด้วยเลยนะ เขาบอกว่า Maybelline Fit Me Poreless Oil Control Cushion ครั้งแรกที่เนื้อคุชชั่นออกแบบมาให้ดูเนียนฟิตไปกับผิว และเหมาะกับสีผิว ให้ลุคดู matte สวยเป็นธรรมชาติ บางเบา รู้สึกสบายผิวแล้วก็ช่วยปกปิดรูขุมขนด้วย มีส่วนผสมของโคลนจากธรรมชาติช่วยควบคุมความมัน อ๋อเขามีโคลนเพื่อควบคุมความมันนี่เอง มาพร้อมกับฟองน้ำแบบ Dual Bouncy ช่วยกักเนื้อคุชชั่นในปริมาณที่เหมาะกับการใช้ในแต่ละครั้งด้วยนะจ๊ะ ส่วนประกอบสำคัญของเขาคือโคลนจากธรรมชาตินะจ๊ะ อ๋อส่วนผสมข้างๆเขามีซิลิก้าที่ช่วยควบคุมความมันด้วย ทุกคนตัวนี้มีแอลกอฮอล์หน่อยหนึ่งนะ แอลกอฮอล์ดีเน็ตอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูฟองน้ำของเขาที่บอกว่าฟองน้ำเป็นแบบ Dual Bouncy ใช่ปะ Dual Bouncy ของเขาก็คือมันจะมีความแบบกำมะหยี่ทุกคนกำมะหยี่แบบนุ่มๆเลยอะก่อนที่จะไปดูเนื้อของตัว Maybelline Fit Me Cushion นะ เจ๊จะลงสกินแคร์ก่อน ซึ่งเจ๊จะบอกด้วยว่าเจ๊ลงอะไรบ้างนะ อันนี้ต้องบอกเพราะว่าหลายคนบอกเจ๊ว่าเจ๊ควรบอกด้วยว่าบำรุงอะไรในกรณีที่ทดสอบ Foundation นะเพื่อที่จะดูว่าสกินแคร์ที่ลงไปมันมีผลกับคุชชั่นหรือรองพื้นหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นเจ๊ก็จะมาบอกทุกคนนะ เจ๊จะลงโทนเนอร์ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ของคาแรงนะจ๊ะคาแรงโลชั่นโทนิกตัวนี้เป็นโทนเนอร์ แล้วตัวที่สองที่ลงเนี่ยก็จะเป็นโซวาซู Concentrate Ginseng นะคะ อันนี้เป็นเซรั่มนะทุกคน เวลาปาดไปบนหน้าปุ๊บมันแบบปื๊ดจริง ๆ แบบผิวมันแบบฟุบขึ้นมาเลยอะแต่ด้วยความที่มันแพงมากแล้วก็ปริมาณมันน้อยมากนะคะ เจ๊ก็เลยใช้ร่วมกับตัวนี้เป็นเซรั่มเหมือนกันนะ Skin วันโอโอโฟนะคะ ซึ่งหลายๆคนถามเจ๊ว่าเจ๊เราใช้เซรั่มมากกว่าหนึ่งตัวได้ไหมใครยังไงไม่รู้แต่เจ๊ใช้ได้ เจ๊จะใช้ตัว Skin วันโอโอโฟลงก่อน รอให้แห้งแล้วก็ลงตัวนี้ของโซวาซูแล้วก็ปิดด้วยครีมของ It Cosmetic ตัวนี้นะคะ แต่จริงๆมันเป็น Beauty Sleep อะ Beauty Sleep ก็คือเหมือนครีมเข้มข้นทาตอนกลางคืนก่อนนอนอะไรประมาณเนี้ย แต่เจ๊พบว่าเจ๊ทากลางวันก็ได้ว่ะ ผิวแห้งขั้นนั้นเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเครื่องสำอางอื่นๆด้วย แต่ที่บอกเอาไว้ก่อนเนี่ยคือเพื่อเป็นข้อมูลในการแบบพิเคราะห์พินิจพิเคราะห์พิจารณาเกี่ยวกับผลการใช้งานของเจ๊ด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอเล่นสกินแคร์แป๊บหนึ่งจ้ะ
A few minutes later.
โอเค ระหว่างที่รอให้ครีมมันซึมลงไปนะคะ เดี๋ยวเจ๊มาดูไอ้นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวปัดบนหลังมือให้ดูก่อน อ่ะ นี้เขาจะมีตะข่าย ตะข่ายกั้นเนื้อคุชชั่นให้นะจ๊ะทุกคน กดลงไปปุ๊บ ก็จะมีตัวคุชชั่นติดขึ้นมานะจ๊ะชึบโอ้ อันนี้สี สีเดียวกับผิวเจ๊เลยอะ อ่า จากความรู้สึกในการเกลี่ยครั้งแรกนี้ เจ๊รู้สึกว่า หนึ่งเลย บาง สอง เกลี่ยง่าย สามปกปิดค่อนข้างดี เพราะว่ารอยสีเส้นเลือดอะมันจางไปเลยนะ สี่ สีดีมากค่ะ สีเข้ากับสีผิวเจ๊เลย เจ๊เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าใครเข้มกว่าสีผิวเจ๊อีกนิดนึงนะ ก็น่าจะยังได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเข้มกว่าเจ๊สองเฉดน่าจะไม่ได้แล้ว แล้วก็ความรู้สึกคือเนียนแล้วก็ลื่นปรื๊ด แล้วตอนนี้แห้งแล้วนะทุกคน ใครที่มีความมันอยู่บนผิวค่อนข้างเยอะนะคะ เจ๊แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำที่เราแต่งหน้าเนี่ยที่ยังไม่ต้องชุบน้ำนะแห้งๆเนี่ยซับความมันส่วนเกินออกก่อนได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำอย่างเนี้ยไขมันมันที่มันลอยบนผิวอ่ะมันจะทำให้การลงรองพื้นของเราอ่ะมันไม่แนบสนิทไปกับผิวมันก็จะลอยอยู่บนผิวนะทุกคน ทีนี้พอเจอเหงื่อหรือเจอความชื้นอะไรสักนิดหน่อยอ่ะมันก็จะเป็นคราบได้ง่ายกว่าปกตินะจ๊ะ ทีนี้เขาบอกว่าตัวฟองน้ำดูโอบาวชี่ของเขานี้จกมาครั้งเดียวแล้วพอใช้กับปริมาณที่สมควรเลยนะ ฉะนั้นเจ๊จะลองจกมาให้ดูนะคะ <laughs> ว่ามันจะดูดคุชชั่นแค่ไหนนะคะอย่างนี้ปะ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวฟองน้ำนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองลงผิวกันว่ามันจะมีความปกปิดแค่ไหนนะคะ เจ๊ก็จะมีกระตรงนี้ที่แบบเห็นชัดๆ หน้าแก้มต่างๆ ก็จะมาดูได้ว่ามันปกปิดมากหรือน้อยเพียงใด จากการที่ดูกระนี่แหละว่ามันหายไปหรือเปล่านะจ๊ะ มา โอ้ ปกปิดดีนะเนี่ย กระหายไปเลยว่ะคุณหนึ่งปั๊มตะกี้นี้เจ๊ใช้ได้ครึ่งหน้าแล้วพูดเลยว่ามันเซ็ตตัวเร็วมากนะคะ ตอนนี้คือตัวคุชชั่นอะเซ็ตตัวแล้ว แล้วก็แห้งแล้วนะจ๊ะสำหรับผิวแห้งแบบเจ๊นี่คือรู้สึกได้เลยอะ <laughs> ว่ามันแห้งแล้วนะ คนผิวมันต้องรักสุดๆแน่เลยเจ๊ว่า เป็นคุชชั่นที่ลงง่ายเนื้อบางเกลี่ยปื๊ดแป๊บเดียวเลยอะแล้วก็ปกปิดดีด้วยอะถึงเขาจะแห้งแต่เขาก็จะมีความเล่นแสงให้อยู่นะดังนั้นคนผิวแห้งอย่างเจ๊เนี่ยก็คือแบบอ่ายังปราณีกันอยู่นะจ๊ะคุณคะปั๊มละครึ่งหน้าจริงๆอ๋อแล้วที่สำคัญคือลงคอด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ทริคในการลงคุชชั่นสำหรับเจนะก็คือครั้งแรกที่ลงอ่ะเราจะกดหรือปาดอะไรก็ทำไปเลยทำได้แต่ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วแล้วมาลงซ้ำ tap เพิ่มเนี่ยห้ามกดแรงแล้วก็ห้ามปาดเป็นอันขาดนะคะเพราะถ้ากดแรงเนี่ยคุชชั่นมันจะมีรอยขอบของพัฟอยู่ฉะนั้นกดเบาๆแบบ tap ๆลงไปเงี้ยมันก็จะทำให้ได้การปกปิดที่ดีขึ้นบิวเนื้อได้มากขึ้นแต่ไม่เป็นรอยขอบนะและเมื่อแต่งหน้าแล้วก็จะได้แบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วจ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้จริงๆเจ๊ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็คือต้องทำกับข้าวต้องเก็บจานต้องล้างจานต้องอะไรต่างๆเพราะว่าทำเค้กเอาไว้นะคะทุกคนก็ต้องไปเก็บของนะคะวันนี้วันเก็บของ
ซึ่งแน่นอนมันต้องอยู่ในครัวและน่าจะร้อนนะ ก็จะได้ทดสอบตัว Maybelline Fit Me Cushion ตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
หลังจากแต่งหน้าแล้วสวยเลยเชียวกริบอย่างที่เขาบอกจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ขอไปกินข้าวแล้วก็ล้างจานแป๊บหนึ่งค่ะ เจ๊พามาดูดฝุ่นด้วยเพราะว่าอยากจะเมาเรื่องเครื่องดูดฝุ่นคือเจ๊อะมีปัญหากับเรื่องฝุ่นเยอะมากเพราะว่าบ้านเจ๊เลี้ยงแมวใช่ปะพอรับโซดาเข้ามาโซดาเป็นแมวขนยาวขนแบบเต็มไปหมดเลยจ้าถึงแม้เราจะดูดฝุ่นไปแล้วว่าจะรู้สึกแบบเหมือนมีมันมันอะไรมันลอยๆอยู่ในแล้วทีนี้เราจะรับสะใภ้ก็คือแฟนโซดาเข้ามาแล้วคิดว่าก็น่าจะมีหลานๆอีกหลายตัวนะเจ๊ก็เลยตัดสินใจซื้อไดสันรุ่นนี้มาเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีตัวเลเซอร์ที่สามารถทำให้เรามองเห็นฝุ่นเล็กๆบนพื้นอะตอนนี้คือสบายใจมากสามารถเดินขึ้นลงถือดูดฝุ่นได้ทั่วบ้านเลยบันดงบันไดห้องมงห้องแมวได้หมดนะคะก็จบการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นไดสันเพียงแค่นี้บอกเลยว่าคำเดียวคือถูกแต่จบนะจ๊ะซื้อเลยเพราะมันดีมากจริง วันนี้เรามีแขกมากินข้าวด้วยและเราก็ต้องตรวจวันนี้กันก่อนนะทุกคนแขกนี่ก็คือรออยู่ข้างนอกนี่รออยู่ในรถรอผลส่วนเรานั้นก็ตรวจเช่นเดียวกันนะจ๊ะกลายเป็นว่าตอนนี้ซื้อ antigen test kit ติดบ้านไว้เลยนะจ๊ะไว้ตรวจเผื่อใครไปใครมาตรวจกันก่อนแล้วค่อยเข้าบ้านเนาะ นะ นั้นนั้นนั้นแขกมาแล้วจ้ะแขกมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอดค่ะ
ชาบูเบบี้จ้าวันนี้มีแขกด้วยนะจ๊ะไอ้
โอ้ มันต้องมากิน original สิ มันถึงจะรสที่สุด <laughs>
เขารักพี่ตั้มสินะ
ดูสิ
พี่อ้อพี่อ้อขอแลกข้าวได้ไหมอะแลกกับหินอ่ะได้เลยเลยพี่ทำได้เลยโอเคนะอุ้ยน่ารักที่สุดเลยพี่อ้อ
พี่ตัวมีหินด้วยแลกหินได้ไหมอะ ได้ได้ตัวเองเขาทำเพื่อตัวเองเขารักตัวเองเอาไปเลย ขอบคุณค่ะ
เอาคืน
สร้างเมืองนะคะตอนนี้สร้างเมืองค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาทีตอนเจ๊แต่งเสร็จนี่ประมาณสิบโมงเช้าก็สิบสี่ชั่วโมงเจ๊ก็จะพาทุกคนมาดูว่าเฮ้ยสภาพอากาศวันนี้ที่เจ๊ไปเผชิญมามีไอน้ำจากหม้อชาบูอันยาวนานนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะดูไกลๆดูอาจจะโอเคแต่เดี๋ยวเจ๊ขอซับก่อนนะคะซับให้ดูก่อนว่ามันมีความมันไหม แล้วก็หน้าพอหลังจากซับแล้วเป็นยังไงนะคะ ระหว่างที่กินอ่ะเจ๊ก็จะซับปากกับคางอ่ะบ่อยๆนะ แล้วก็จมูก เพราะว่ามันเผ็ดร้อนมากทำให้แบบว่าโอ้โหน้ำมูกไหลตลอดเวลาฉะนั้นจมูกปากคางก็จะเป็นส่วนที่ถูกซับมากที่สุดนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันที่ออกมานะจ๊ะ อ่ะนี่คือความมันที่ซับได้จากหน้าทั้งหมดจ้ะ ทีนี้มาดูว่าหลังจากที่ซับหน้าไปแล้วเนี่ย สภาพสภาพ <laughs> ดูจากที่คางก่อนเลยอืมมันก็จะมีความเป็นแบบว่าหลุดออกไปเยอะจนแบบว่าเหลือติดอยู่ไม่มากแล้วนะคะ แต่ว่าอาการเหลือของมันเนี่ยคือเหลือเป็นเม็ดเล็กๆอะแทบมองในกล้องไม่เห็นเลย แต่ต้องใช้กระจกขยายเลยนี่นะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยคางมันจะมีความแบบเป็นเม็ดเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนอื่นๆนะรองพื้นน่ะหลุดออกไปแล้วสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกคน แต่ว่าการหลุดออกไปของเขาเนี่ยหลุดออกไปแบบเออมียังมีปกปิดร่องรอยอารยธรรมของเจ๊อยู่ แล้วก็หลุดออกไปอย่างไม่เป็นคราบและก้อน มีตกร่องจมูกอยู่หน่อยนึงสองที่นอกนั้นคือกริบมากนะจ๊ะสำหรับเจ๊หลังจากที่ใช้งาน Maybelline Fit Me Cushion อย่างแรกเลยตัวสีเจ๊ขอให้ เก้า เต็ม สิบ นะ เพราะว่าทำมาในสีของผิวสองสีแบบเจ๊อะโอเคมากๆเลย ถ้าเกิดว่าทำอีกสักสีนึงเหมือนสีของรองพื้นของเขาอะจะดีมากเลยนะคะ คนที่มีสีผิวสองสีกว่าเจ๊ก็จะได้ใช้ได้ด้วยนะ การเกลี่ยดีเนื้อดี ตัวคุชชั่นกระจายตัวดี ปกปิดดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อของมันเนี่ยไม่ทำให้ผิวแบบมันแห้งจนเกินไปสำหรับเจ๊นะ เนื้อมันมีความ matte แหละ แต่ยังมีความเล่นแสงอยู่นะคะ ถัดมาก็คือในเรื่องของการคุมมัน อันนี้ต้องให้ทุกคนช่วยกัน review นิดนึง เพราะว่าเจ๊เองจะบอกได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของสภาพของคุชชั่นที่มันติดอยู่บนผิวหน้า หรือการหลุดออกไปเงี้ย เจ๊ก็ยังให้ แปด เต็ม สิบ อยู่นะคะ เพราะว่ามันหลุดไปค่อนข้างโอเค แล้วก็ไม่ได้เป็นคราบหรือเป็นก้อนแบบน่าเกลียดเลยอย่างเงี้ยอ่ะทุกอย่างมันก็ยังคงโอเคอยู่ สรุปผลรวมทั้งหมดของเจ๊แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามี สิบ เนี่ยเจ๊ให้ แปด เต็ม สิบ ค่ะโอเค วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ ดึกมากแล้ว ง่วงแล้วด้วยนะ ใครที่ดูใน YouTube ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูใน Facebook ก็ Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อน เดี๋ยวเขาไม่ให้เราเจอกันนะทุกคน ลาไปก่อนนะทุกคนคะสวัสดีจ้า ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ ง่วง